คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเรา ควีน Channel กันอีกเช่นเคยค่ะ ไปค่ะผู้ชมวันนี้มาเล่นเกมบุกรุกฟาร์มวัวอยู่ในค่าย พี จี กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มีงบมาหนึ่งร้อยเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม เออ ไปขอจัดแบบจวดๆกันเลยละกันนะ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะ เกมนี้ไม่แนะนำให้มาเล่นตามเด้อ รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นเด้อครับเด้อไปค่ะผู้ชมวันนี้มีงบมาหนึ่งร้อยเท่านั้นนะขอมาเราจัดให้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมไปก่อนอื่นนะคะทวนขออนุญาตปรับ
Okay.
bet กันก่อนเลยละกันเด้อ วันนี้มีงบมาหนึ่งร้อยเอา bet เท่าไหร่ดีท่านผู้ชมไปสิบห้านะท่านผู้ชม เริ่มเลยละกัน โอ้โห มากดทีเดียว scatter เข้าเฉย เอาเรื่องในการหมุนฟรีแปดรอบนะคะท่านผู้ชมไปวันนี้เป็นวันของเราแล้วมีงบมาหนึ่งร้อยกดทีแรก free spin เข้าเฉยนะปาดโถ ไป ขอแค่มีตัวพ่วงหน่อยเออคูณห้ามาแล้วค่ะท่านผู้ชมช็อตนี้ คูณห้ามาแล้วเออสวยงามตามท้องเรื่องค่ะท่านผู้ชม ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยนะ ขอแค่อย่าเกลือเป็นพอนะจ๊ะเออมาแล้วคูณห้ามาอีกแล้วมีตัวพ่วงหรือเปล่าคูณสิบแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่มีตัวพ่วงบอกเลยหัวจะปวดนะ มาคูณสิบตานี้แหละมีตัวพ่วงแน่โอ้โหท่านผู้ชม อย่างเกลืออย่างเกลือ สวยไปกันอย่างต่อเนื่องเลยนะโอ้โหมาคูณห้าสวยงาม มาเจ้ากระต่ายน้อยโอ้โหท่านผู้ชมอย่างเกลือเลยอ่ะไม่มีตัวพ่วงเลยอ่ะท่านผู้ชม มาถังมา โอ้โหอยู่ที่คูณสิบแล้วนะท่านผู้ชมไหลหรือเปล่าไหลหรือเปล่าโอ้โหคูณสิบ ปัดโท อีพออีแม่ขึ้นมาเกลือคักแท้ ก็จบกันไปแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้โห free spin รอบแรกของเราแย่มากเลยนะท่านผู้ชม ไปปั่นกันต่อเลยละกันนะเผื่อปั่นเอามันดีกว่านะคะท่านผู้ชมไม่ต้องพึ่ง free spin ก็ได้นะ มาหน่อยมาหน่อยเริ่มต้นกันที่คูณสองแล้วนะพั่วมาขอแบบเต็มจอสักทีหนึ่งเถอะ โอ้โหท่านผู้ชม แอดนี่อยากจะเลิกแล้วนะบอกเลยแบบนี้ แกะมาหน่อยแกะขอแบบเต็มจอเลยหน่อยเออไปสวยงาม เออ มาเต็มจอหน่อยเร็ว พี่แก มาตอนนี้อยู่ที่คูณสี่แล้วนะท่านผู้ชมอยากได้คูณห้านะ เออ มา สวย ช็อตนี้แหละขอเต็มจอสักครั้งหนึ่งเถอะ มาดิครับ คูณแปดแล้วนะท่านผู้ชม คูณแปดแล้วก็มาดิครับผม โอ้โห ช็อตนี้บอกเลยสุดจัดประหลัดบอก free spin ไม่ต้องพึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชม เอาเรื่อง เอาไงดีท่านผู้ชมแอดอยากพอแล้วว่ามันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเกลือนะ ไปดีกว่านะคะท่านผู้ชม นิดหน่อยพอหอมปากหอมคอนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เด้อ สวัสดีค่ะ